สบายดีทุกคนสบายดีอยู่ฝรั่งพวกเจ้า ว่าตอนนี้ก็เป็นตอนแลงพวกเจ้าอยู่ประเทศฝรั่งเนาะอ่าไทยทายว่าข่อยอยู่ใส่พวกเจ้า <laughs> อยู่สวนอันต้นดอกกอซ่าพวกเจ้าอันสีเหลืองๆนี่เป็นดอกกอซ่า นี่ให้เบิ่งเด้อ กำลังงามแต่พวกเจ้าแต่ว่ายังบ่มาเต็มที่บางบางบางต้นก็ยังพอได้มาพวกเจ้าเนาะ เป็นดอกไม้อันสีเหลืองคันผู้ใดมาเที่ยวประเทศฝรั่งเนาะอ่าไปแถวเมืองกสิกรรมก็สิเห็นเหลืองอารามแบบแบบนี้แหละพวกเจ้าเห็นบ่ สุดลูกหูลูกตาเนาะถามว่าเพิ่นปลูกไว้หยังอ่ะเพิ่นปลูกไว้สำหรับเฮ็ดน้ำมันนะเจ้าเออหั่นล่ะ ผลิตน้ำมันเนาะ คือมันบ้านเฮาก็สิมีน้ำมันหมูน้ำมันเอ่อ น้ำมันพืชอย่างเนาะพวกเจ้าเนาะแต่ว่าอยู่ประเทศฝรั่งนี่จะมีน้ำมันดอก กอซ่านะพวกเจ้าเนาะ แต่ เพิ่นบ่ได้เอาดอกมันไปเฮ็ดน้ำมันได้พวกเจ้าเพิ่นเอาหมากนะเจ้าหน่อยมันสิมีหมากเนาะหลังจากที่ว่ามีดอกเบิดแล้วเนาะดอกมันก็จะหล่นไปแล้วก็จะมีหมากอันเป็นหมากกอซ่าเดี๋ยวค่อยสิขึ้นให้เบิ่งเด้อ แล้วก็เจ้าก็เอาไปผลิตเป็นน้ำมันพวกเจ้าเห็นบ่ น้ำมันสำหรับปรุงแต่งอาหารนะเอาไปจืดเอาไปทอดนะพวกเจ้าเดี๋ยวค่อยสิขึ้นรูปไปเบิ่งว่าเป็นน้ำมันแบบใด งามบ่พวกเจ้า เรื่องอารามเนาะ โอ้นก ว่าอ่อนซ้อนเนาะ ให้ย่างไปสุดๆพอแล้วพวกเจ้า อันนี้ยังบ่เหลืองเต็มที่เจ้าหน่อย เจ้าหน่อยมันสีเหลืองขึ้นอีกก็นี่พวกเจ้ามันเหลืองต่อไปละใบไม้ใบสีเหลืองดอกสีเหลืองมันก็หล่นทิ่มเบิดเนาะ แล้วมันก็สิมีหมากขึ้นมาเป็นแบบคือแบบทั่วนะพวกเจ้าทั่วยาวๆนะเออล่ะ แล้วก็เจ้าก็มาเก็บสาวไร่สาวนาก็เจ้าก็มาเก็บเกี่ยว โอ้มืด <laughs> ทางนี้ชนะ ไปเบิ่งจะสุดนะพวกเจ้าเนาะ อันเวลาก็เจ้ามาเกี่ยวก็เจ้าเก่ารถใหญ่นะพวกเจ้ารถไถนะเออ ว่าเพิ่นมาเกี่ยวอันมากอันมากอันนี้ไปเห็นมันน้ำมันนะพวกเจ้าเพิ่นก็บ่ได้เอาอัน คนมาเค็ดได้พวกเจ้าบ่ได้มีคนมาเกี่ยวได้รถไถนะพวกเจ้า ใส่รถไถเกี่ยวค่อยคิดว่าประมาณหนึ่งมื้อสองมื้อก็แล้วพวกเจ้าแล้วไวเด้ มันมีรถไถสำหรับเกี่ยวอันดอกกอซ่านะพวกเจ้ามากอันกอซ่าเนาะ แต่ค่อยบ่ฮู้ว่าใบมันกินได้บ่พวกเจ้าค่อยก็บ่กล้ากินดอกเพราะว่าบางทีก็จะใส่เคมีเนาะเฮาก็บ่ฮู้เนาะ บรรยากาศเหลืองอร่ามเนาะ นะ ให้เบิ่งใกล้ๆเด้อ กลางกลางกลางเวมันเดี๋ยวนี้มันก็ห้าโมงแลงเจ้าสีมันก็บ่อยากงามปานใดเนาะ แต่กี้ค่อยเข้าใจว่าเพิ่นเอาดอกมันนี่ไปเฮ็ดอันน้ำมันกอซ่านะพวกเจ้าเนาะเพราะว่าอยู่ตุกน้ำมันมันเป็นรูปดอกกับกอซ่านี่นะแต่ที่จริงบ่แม่น เป็นอันหมากของมันพวกเจ้าเออแต่หมากมันยังบ่มาเทื่อ ประมาณอีกเดือนปลายสองเดือนหมากมันก็มา ช่วงฤดูฝนทางนี้ก็มาบ่ได้แต่ว่ามื้อนี้อั่นอ่าฝนมันบ่ตกเนาะพวกเจ้าเนาะเป็นเวลาก็มาได้ทางแห้ง <laughs> มีช่วงหนึ่งฝนตกตลอดก็ค่อยก็บ่ได้มามาบรรยากาศอันนี้ก็ธงเข้าพวกเจ้าธงให้พี่พูนก็เป็นห้องหมอมาธงเข้าคนฝรั่งสุดลูกหูลูกตาเนาะพวกเจ้าเนาะอ่อนซ้อนเนาะจะแม่นสาวไร่สาวนาเพิ่นมีดินเพิ่นมีดอนกว้างขวางพวกเจ้านะน่าน่าจะปลูกบางคนก็ปลูกไว้กินเองบางคนก็ปลูกอันไปขายนะพวกเจ้าเออเข้าโรงงานอุตสาหกรรมเดี๋ยวนี้ต้นข้าวก็สูงประมาณนั่นสองคืบมือแหละพวกเจ้ามันจะสูงอีกต่อไปก็เป็นมากแล้วก็เหลืองอารามเจ้าได้คอยพาเบิ่งอีกพวกเจ้าเวลามันสุกแล้วบ่งามเนาะสีเหลืองๆมันจะมีแบบอ่าอันว่ามันจะมีแบบอันเฮ็ดอาหารน้ำแล้วก็แบบอันแบบเฮาดื่มสดนะพวกเจ้ามันจะก็เจ้าจะแยกเป็นสองอันเนาะบ่คือกันพวกเจ้าเออแบบที่ว่าทนความร้อนได้กับแบบที่ว่าทนความร้อนบ่ได้เนาะหั่นล่ะอยู่ฝรั่งนี่ก็เจ้าจะอันเอออันผลิตอิหยังมาก็เจ้าจะแบบอันสมมุติว่าใช้สำหรับทอดอาหารก็แบบนึงนะพวกเจ้าใช้สำหรับอันคนกินซื่อเลยก็แบบแบบนึงนะพวกเจ้าหรือว่าใช้เป็นวิตามินเนาะเป็นยาผลิตยาวิตามินนะก็อีกแบบนึงงามเนาะเหลืองอาราม <laughs> เซลฟี่ก่อนจักบาทหนึ่งจะหน่อยเวลาเป็นมากเขาจะพาเบิ่งเด้อเขาคิดว่าเดือนหน้าอีกเดือนหนึ่งสองเดือนก็จะเป็นมากแล้วพวกแก้วอันมื้อนี้อันบ่ได้ไปเที่ยวใส่พวกแก้วอากาศบ่ดีนะอากาศหันมื้อเช้านี่ฝนตกหน่อยนึงแล้วว่าตอนสวยก็ฟ้าครึ้มๆนะพวกแก้วอากาศหนาวเนาะข่อยก็มีแต่มาย่างอันแถวอ้อมแอมหมู่บ้านแหละพวกเจ้าเฮือนข่อยกับอยู่นี่ก็บ่ไกลกันพวกเจ้าประมาณลักเดียวแล้วก็ไปย่างไปเบิ่งตกแกะแล้วก็สิไปย่างไปทางบ้านพักคนชรานะพวกเจ้าแล้วก็เวิ้งกลับบ้านเนาะแบบว่าเวิ้งอ้อมอ้อมหมู่บ้านนะพวกเจ้าเออหั่นล่ะกะอยู่นี่อากาศมันสดนะพวกเจ้าอืมคันคันออกกำลังกายย่างมาทางธรรมชาติอากาศมันจะสดกว่าแต่ว่าคันออกกำลังกายย่างไปทางถนนล่ะได้ยินเสียงรถแล้วก็มีมลพิษเคมีหลายนะพวกเจ้าเออข่อยก็มักมาทางนี้ทางห้องหมอ <laughs> หลังห้องหมอว่าซั่นเนาะ <laughs> บ่ได้ป่วยไข้แต่ก็มาทางห้องหมอตลอดพวกเจ้า <laughs> ทางทางประจำข่อยเนาะอันยูนเดี๋ยวเด้ออยู่ห้องหมอนะพวกเจ้ามันก็มีอันบอนจอดเฮลิคอปเตอร์ได้พวกเจ้าอันทุกห้องหมออยู่ประเทศฝรั่งเศสนะถ้าเป็นห้องหมอใหญ่นะเออว่าอันทุกห้องหมออยู่ประเทศฝรั่งเศสถ้าเป็นห้องหมอใหญ่พวกเจ้ามันจะมีอ่าเฮลิคอปเตอร์นะเป็นเฮลิคอปเตอร์ที่ว่าเพิ่นใช้สำหรับอัน อ่าเวลาเนี่ยก็เขาจะเอิ้นเวลามีผู้ป่วยที่ว่าห้องหมอบ่สามารถรักษาได้เนาะเพราะว่าบางเมืองห้องหมอมันก็น้อยแล้วก็หมอเชี่ยวชาญน่ะนะบ่มีนะพวกเจ้าเออก็เจ้าก็ได้ส่งผู้ป่วยไปอีกห้องหมอนึงเนาะแต่ว่าถ้าอ่าเดินทางด้วยรถโดยสารทั่วไปอาจจะเฮ็ดให้อันเสี่ยงภัยต่อกับผู้ที่ว่าป่วยเนาะพวกเจ้าเนาะเพื่อความไวแล้วก็ความว่าปลอดภัยก็เจ้าก็เอาเฮลิคอปเตอร์มารับแล้วก็ บินไปเลยพวกเจ้าไปจอดอยู่ไปไปส่งบอนอีกบอนนึงนะ ก็จะเอิ้นหยังก็อันอ่าถ้าเป็นรถตู้อยู่ก็เอิ้นรถฉุกเฉินเนาะอันนี้เป็นยนต์ฉุกเฉินพวกเจ้า บินข้ามจังหวัดเลยนะเออก็ดีเด้แต่ก็ บ่ได้เสียเงินดอกพวกเจ้าอันกับประกันภัย ว่าอันเว้าเรื่องอันสาธารณสุขส่วนหลายก็บ่ได้เสียเงินพวกเจ้าก็ประกันภัยครอบคลุมเบิดนะพวกเจ้าเออล่ะอยู่ฝรั่งเนาะก็ดีอยู่พวกเจ้าก็เจ้าให้ความสำคัญนั่นค่อยเห็นอันอ้ายเอ้อน้องคนไทยเพิ่นมาแชร์เพิ่นไปเที่ยวอยู่อังกฤษบ่หรืออเมริกาเนี่ยชื่อบ่ได้เนาะเพิ่นว่าอ่าหมู่เพิ่นป่วยนะพวกเจ้าแล้วก็ไปรอท่ารอท่าปิ้นปัวดนๆนะพวกเจ้าเออข้อยคิดว่าอยู่ฝรั่งก็คือกันมันมันต้องได้รอท่าเพราะว่าอย่างนั้นอ่าผู้ใดก็ป่วยนะพวกเจ้าเออก็ต้องได้เรียนคิวตามคิวเนาะ หมอก็มีน้อยพวกเจ้าโดยเฉพาะเมืองน้อยนะเอออยู่บ่ว่าอยู่ฝรั่งอยู่ลาวอยู่อเมริกานะถ้าหมอมันมีน้อยละแล้วผู้ป่วยหลายนะเออก็เจ้าก็ได้ต้องตามคิวพวกเจ้า แต่ส่วนหลายเพิ่นก็เอาเคสอันฉุกเฉินก่อนเนาะคันเคันฉุกเฉินอีหลีแล้วก็เจ้าการเอาก่อนแต่ว่าส่วนหลายก็จะเน้นอันอ่าเด็กน้อยแล้วก็ผู้ผู้แก่นะพวกเจ้าไปก่อนเนาะแล้วต่อไปก็เป็นผู้ธรรมดานะถ้าบ่แม่นนั่นฉุกเฉินเขาขั้นปาตายนะเออหั่นล่ะค่อยไปนำลูกสาวค่อยอันไปแผนกฉุกเฉินกันลูกสาวค่อยอายุน้อยเนาะก็เพิ่นให้คิวไปก่อนนะพวกเจ้าก็ก็ดีอยู่ อันจุค่อยโชคดีอยู่เมืองที่พวกค่อยอยู่นะอันประชาชนบ่หลายเนาะแล้วก็เวลาไปหาหมอก็มาห้องหมอก็คิวบ่โดนนะพวกเจ้าเออไปไปเจาะเลือดเจาะหยังก็บ่โดนนะแป๊บเดียว คันคนที่อยู่ตัวเมืองปารีสนี่คันเป็นเมืองใหญ่นี่บางทีอาจจะคิวยาวเนาะแต่ว่าเมืองเมืองเมืองจุข่อยอยู่เมืองน้อยนะพวกเจ้าเออสบายกว่าสะดวกสบายกว่านะเออ ก็โชคดีอยู่ ในกระทาง เมื่อกี้นี่เห็นฝรั่งอัน ย่างมาป่าไม้สงสัยมาเหี่ยวอยู่พวกเจ้า <laughs> สงสัยจะเป็นห้องน้ำของนาง ห้องน้ำสาธารณะ ข้อยคิดว่าตอนกลางคืนนี่มีหมูป่ามาดุดนี่พวกเจ้า นะอยู่อันกลางพุ่นนะบ่ คือจังมีหมูป่ามาดุดเลยขาดอันต้นไม้มันล้มเบิดพวกเจ้าอยู่ข้างหลัง หมูป่า ว่าหมูป่าหลายๆสลับออกมากลางคืนพวกเจ้า เคยไปอันเคยไปเที่ยวอัน อันเคยไปเที่ยวป่าไม้ตอนกลางคืนพวกเจ้าซื้ออันซื้อทัวร์ ไปกับผัวค่อยแล้วก็เป็นไปว่าน คนฝรั่งกับเจ้าจัดอันนั้นนะกับเจ้าจัดทัวร์นะพวกเจ้าทัวร์ไปเที่ยวป่าไม้กลางคืนไปอย่างเข้าไปกลางคืนเพราะว่ากลางคืนอันจะได้เห็นอันสัตว์ สัตว์อันที่ว่าออกมาจากป่าไม้เป็นหมูป่าเป็นตัวกวางมันมันฮ้องเสียงดังนะพวกเจ้าเออแหละก็พากันไปตอนกลางคืน อันจ่ายเงินเท่าไหร่คนนึงอันสาวป่ายูโรแล้วบ่แพงนะพวกเจ้าประมาณสาวป่ายูโรแหละเออแล้วก็พากันไปเบิ่ง หมูว่าซั่น ตัวหมูตัวกวางได้ยินเมื่อนั้นได้ยินแต่เสียงตัวกวางจักกวางแท้หรือกวางเพิ่นเปิดวิทยุเอาบ่ <laughs> ได้ยินแต่เสียงมัน กะคุ้มอยู่พวกเจ้าไปเที่ยวป่าไม้เนาะไปนำนายพรานนะเออนายพรานฝรั่งไปเบิ่งป่าไม้แล้วแล้วก็โซแล้วนะประมาณ นักท่องเที่ยวประมาณหกเจ็ดคนแหละพวกเจ้าเออกะพากันไปนะข้อยก็ย้านย้านพวกเจ้าเกิดมาบ่เคยไปเที่ยวกลางค่ำกลางคืนเนาะ ไปเที่ยวป่าอีกนะพวกเจ้าเออล่ะ ย้านอยู่ แกแนมเบิ่งอยู่พวกเจ้าแต่ว่าแกบ่กล้ามา <laughs> แกย้านคนเด้อบ่คือแกที่ว่าข้อยพาพวกเจ้าเบิ่งอยู่อั่น อ่าแกะสีขาวนะพวกเจ้าเออล่ะตัวนี้มันย้านคนพวกเจ้า ได้เบิ่งไกลๆเอา บ่ฮู้เจ้าสิเห็นบ่ แต่ว่าคันโตหนึ่งมามันก็มาเบิดเนาะแต่ว่าอันนี้มันบ่มาจากโตพวกเจ้ามันอยู่นำกัน แกะอยู่เป็นฝูงว่าซั่นเนาะ